โอ้แฮร์รี่เคนครับเนื้อเต้นครับโอ้โหใกล้คว้าแชมป์แรกในอาชีพของตัวเขาเองครับ ก็ถือว่าลุ้นไปด้วยกันนะสำหรับให้แฮร์รี่เคนครับในการคว้าแชมป์ลีกกับทางไบเยิร์นมิวนิกครับ ฉะนั้นเนี่ยของแฮร์รี่เคนนะครับบอกว่าแทบรอไม่ไหวจอบซิลแชมป์แรกในอาชีพครับโอ้โหรอดูแล้วกัน แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของไบเยิร์นเปิดใจสุดตื่นเต้นครับกำลังจะคว้าแชมป์แรกในอาชีพหลังไบเยิร์นจ่อซิลแชมป์บุนเดสลีกาในวันเสาร์นี้ ไบเยิร์นมิวนิกที่รั้งจ่าฝูงด้วยการนำห่างเลเวอร์8คะแนนครับจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ทันทีหากเปิดบ้านเอาชนะไมนซ์ 05 ได้ในวันนี้ครับพร้อมกับลุ้นให้เลเวอร์ไม่ชนะเอาส์บวกในเกมวันนี้ครับ แฮร์รี่เคนเปิดใจถึงโอกาสที่จะลบอาถรรพ์ได้แชมป์แรกในอาชีพสักทีหลังค้าแข้งมานานกว่า15 ปีที่เล่นให้กับสเปอร์ก่อนย้ายมาที่ไบเยิร์นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หัวหอกวัย31 ปีแฮร์รี่เคนนะครับกล่าวว่า สำหรับผมแล้วการคว้าแชมป์มีความหมายอย่างมากเลยบางทีมันอาจจะทำให้ใครบางคนหยุดพูดถึงเรื่องที่ผมไม่เคยได้แชมป์ หากเราทำได้สำเร็จหลังจากที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลมันจะต้องมีการฉลองใหญ่อย่างแน่นอน แม้หลังจากเป็นแชมป์เราต้องมองถึงการล่าแชมป์รายต่อไปนะ เพราะในวงการฟุตบอลต้องการความสำเร็จเพิ่มอีกเรื่อยๆอยู่แล้วแต่สำหรับตอนนี้มันต้องมีแชมป์ลีกเท่านั้นนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่แฮร์รี่เคนได้เปิดใจครับก่อนที่เนื้อเต้นสุดๆนะจะได้แชมป์แรกในอาชีพของตัวเองสักทีนะครับ หลังจากที่กำลังจะไล่ล่ากับทาง บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ขอลุ้นให้ชนะไมนซ์ 05 แล้วก็ทางด้านของ เลเวอร์ขอให้แพ้อะไรอย่างเงี้ยรอไม่ไหวละจ่อซิลแชมป์แรกนะครับเพราะว่าตอนนี้นำเลเวอร์คูเซ่น8คะแนน แล้วก็ลุ้นให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยไม่ชนะเอาส์บวกนะครับ ถ้าไม่ชนะก็จบเลยนะถ้าไม่ชนะก็จบเลยนะครับน่าจะกลายเป็นของไบเยิร์นแล้วก็แฮร์รี่เคนก็ได้ฉลองแชมป์สักที <laughs> หรือว่ารอลุ้นจัดๆเอาใจช่วยแฮร์รี่เคนครับผมก็เอาใจช่วยแบบสุดขีด ไปดูข่าวสารกันต่อของลามินยามาลนะครับชื่อฟริกครับชื่นชมยามาลครับเตรียมลงเล่นเกมที่99กับบาร์เซโลนาครับ ฮันซิฟริกครับกุนซือชาวเยอรมันชื่นชมลามินยามาลครับที่กำลังจะลงเล่นเกมที่99กับบาร์ซ่าด้วยวัยเพียง17ปี ฮันซิฟริกนายใหญ่ของบาร์ซ่าครับกล่าวชื่นชมยามาลนะซึ่งจะเล่นเกมที่99ครับของเขากับทางบาร์ซ่าในนัดชิงชนะเลิศของศึกโคปาเดลเรย์คืนนี้เจอกับเรอัลมาดริดตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ลามินยามาลครับลงประเดิมสนามกับบาร์ซ่ายุคชาบี้ เอร์นันเดสโดยลงฐานะตัวสำรองแทนกาบี้เมื่อวันที่29 เมษายน 2023 ผ่านมาจนถึงตอนนี้แข้งวัยรุ่นยะลากำลังจะลงเล่นเกมที่ 99 แล้วกับบาร์ซ่าในนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้ด้วยวัยเพียง 17 ปี ฮันซิฟริกกล่าวถึงแนวรุกวัย 17 ปีอย่างยามาลเขาบอกว่า ลามีนเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อในวัยของเขา เขามีบางอย่างที่พิเศษสำหรับคุณและคุณจะได้เห็นมัน เมื่อถูกถามถึงความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ทางด้านฮันส์ฟลิกก็ว่าเราเริ่มต้นด้วยการเดินทางตอนต้นฤดูกาลและเรามีโอกาสลุ้นคว้า 3 แชมป์ 3 รายการ และนั่นคือเป้าหมายของเรา แม้ว่าจะรู้ว่ามันยากก็ตามแต่มาดริดก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม เราต้องสนุกกับการอยู่ที่นั่น เรามีทีมอายุน้อยมาก และมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม นัดชิงชนะเลิศมักจะแตกต่างเสมอและไม่มีทีมเต็งนะ อันนี้คือการเปิดใจของฮันส์ฟลิกนะครับ เขาก็พูดถึงการตั้งเป้าจะคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์ในคืนนี้ครับฮันส์ฟลิกก็บอกว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับเราสำหรับผมแล้วการเคารพคู่แข่งมาดริดเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและเป็นสโมสรที่เอาเรื่องอยู่แล้วแต่เราต้องการคว้าแชมป์เราต้องการแชมป์นี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นของคาร์โล เชลติเองนะครับกุนซือของเรอัลมาดริดนะครับก็เชื่อว่ามาดริดมีโอกาสพลิกสถานการณ์คว้าแชมป์โคปาเดลเรย์นะครับ คาร์โล เชลตินะครับกุนซือชาวอิตาเลียนครับยอมรับว่าบาร์ซ่าเป็นทีมที่เต็งกว่าในการชิงแชมป์โคปาเดลเรย์คืนนี้แต่เขาเชื่อว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในเกมชิงดำและมาดริดเองก็มีโอกาสคว้าแชมป์เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นของมาดริดเนี่ยพ่ายแพ้ทั้ง2ครั้งนะที่เผชิญหน้ากับบาร์ซ่าในยุคฮันส์ฟลิกก่อนหน้านี้เริ่มจากปราชัยคาซานติโกเบเบลในเกมแรกของศึกเอลคลาซิโกด้วยสกอร์ 0-4 ช่วงปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วก่อนมาดริดจะมาถูกบาร์ซ่าถลุงอีก 5-2 ในนัดชิงชนะเลิศของซูเปโกปาเดสปัญญาที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนทั้งสองทีมจะโคจรมาเจอกันอีกครั้งในนัดชิงของโกปาเดลเรย์คืนนี้ครับอันเช่เชื่อว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้และคาดหวังว่าผลการแข่งขันจะไม่ลงเอยในรูปแบบเดิมอันเช่บอกว่า บางทีพวกเขาอาจจะเป็นทีมเต็งแต่นัดชิงชนะเลิศก็คือนัดชิงชนะเลิศและอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เราต้องเล่นเกมรับให้ดีและผมมั่นใจว่าเราจะเล่นเกมรับได้ดีและมีโอกาสในการเล่นเกมรุกเหมือนกันนะครับ นี่คือการเปิดใจของคาร์โล เชลติก็เชื่อมั่นว่า มาดริดเองก็น่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ชนะได้นะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับ ดูข่าวสารของซูบิเมนดี้กันหน่อยนะครับคาดหมายว่าคุณชายชาบิลอนโซเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญดิวมาตินซูบิเมนดี้ครับแม้ปืนจะเป็นตัวเต็งนะครับ การคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้ของอาร์เซนอลมาที่เอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดครับภายหลังมีตัวแปรสำคัญอย่างชาบิลอนโซเข้ามาเกี่ยวข้องแม้อาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นตัวเต็งในการได้ตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมก็ตาม ตามรายงานครับก็บอกว่าดาวเตะของโซเซียดาดอย่างมาตินซูบิเมดี้เป็นหนึ่งในกองกลางที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปวันละณเวลานี้หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอีกฤดูกาลกับทางเรอัลโซเซียดาดซึ่งต่อยอดจากปีที่แล้วครับ เขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ยูโร 2024 ของสเปน แม้ว่าในตอนแรกอาร์เซนอลดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับมาตินซูบิเมดี้นะครับซึ่งถือว่าเป็น นักเตะอีกคนที่เนื้อหอมมีค่าฉีกสัญญา52ล้านปอนด์แต่ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปหากชาบิลอนโซเข้ามาคุมเรอัลมาดริดนะครับ ชาบิลอนโซรับหน้าที่คุมเลเวอร์เซนในปัจจุบันแต่ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะเข้าไปคุมทีมเก่าแทนที่ของคาร์โล อันเชล็อตติถ้าว่าอันเช่ตัดสินใจออกจากเบอร์นาเบลท่ามกลางฤดูกาลที่ยากลำบากของเรอัลมาดริดนะครับ เชื่อกันว่าชาบิลอนโซนั้นชื่นชอบมาตินซูบิเมนดี้มากและมาดริดเองก็รู้ดีว่าพวกเขาต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเลือกในแดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อสร้างทีมโดยมีจูด เบลลิงแฮมเป็นตัวหลักในแดนกลาง เรอัลมาดริดเองนะครับไม่สามารถหาคนมาแทนที่โทนี่โครสได้ภายหลังเขาอำลาทีมไปและยังมีความเป็นไปได้ที่ลูก้าโมดริชจะอยู่กับสโมสร มีความเป็นไปได้ที่โมดริชครับจะออกจากสโมสรเหมือนกันหลังจบฤดูกาลนี้ หากเรอัลมาดริดเข้ามาร่วมวงเจรจาอย่างจริงจังซูบิเมนดี้ครับอาจจะปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปยังที่ อาร์เซนอลก็ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะนั่นอาจจะทำให้เขาเนี่ยยังสามารถอยู่ที่บ้านเกิดของเขาและเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดอย่างเรอัลมาดริดก็ได้นะครับโอ้โหนั่นแหละครับอาจจะมีตัวแปรสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับสถานการณ์ของมาตินซูบิเมนดี้เนาะรอดูแล้วกันนะครับถือว่าเป็นนักเตะอีกคนที่เนื้อหอมมาตินซูบิเมนดี้นะครับ ซูบิเมนดี้ครับ นั่นแหละครับมารอดูว่าจะจบแบบไหนแต่อาร์เซนอลเนี่ยยังเป็นทีมเต็งนะในการไล่ล่าตัวครั้งนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรสำหรับสถานการณ์ของเขาเองเนื้อหอมจะจัดนะครับฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลจะเอา ก็ปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูล ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะถ้าใครสนใจ ก็ add ไลน์ไปที่ @fantasy365 ได้เลยอย่าลืมมีนำหน้าด้วยนะครับสร้างทีมสุดมันแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจเนาะกิจกรรมเริ่ม 1-30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ลองดูนะครับก็เหมือนคุณไปจัดทีมอยู่ข้างสนามจัดทีมแฟนตาซีนะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆจะเอามาอัปเดตให้พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลได้รับชมรับฟังแบบต่อเนื่องเลยนะครับ จัดไปยาวๆ